กราบสวัสดีทุกคนด้วยผมอยู่ผม P.ตามเองครับวันนี้ก็อยู่เพจ Devil May Cry กันใน part ที่ 7 แล้วนะครับผมน่าจะครึ่งทางแล้วมั้งนะ เอ้ยอย่างมั้งอาจจะครึ่งทางแล้วก็ได้ครึ่งทางแล้วก็ได้นะครับผมใน part ที่ 7 นะครับผมโอเคเรามาเดินกันต่อเลยดีกว่าเรื่องราวของ น่าจะได้เล่นเนโรป่ะเนโร โอเคไปเลยละกันไม่ปรับตัวแต่งแล้วขี้เกียจ ได้มาเล่น พ่อเทสายบู พี่เทสายบู
Well, she ain't dead.
โชคดีเธอยังไม่ตาย
Got a pretty smoking body, though.
แถมหุ่นยังเสีย <laughs> ยังหุ่นยังเชกระเดะแล้ว กัน
Not that I was
นี่คือ
barely even noticed.
ฉันเพิ่งจะนึกได้นะ
You know, you should go do your thing.
คือ ได้ไปทำธุระ ของนายก็ได้นะฉันเอาอยู่
I got
Yeah.
ได้ ลืมเปลี่ยนภาษาญี่ปุ่น
What the hell?
อะไรวะน่า
Whoa.
โอ้โหหมอนั่น มันใหญ่เกินจะ
It's too big to leave alone.
ปล่อยไว้
Better take care of it.
ฉันจะไปซัดมันหน่อยนะ
Stay alert.
Yeah.
เตรียมพร้อมไหมล่ะ โอ้โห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  โอ้ โอ้โห เย็ดเคเทสัสสัส โอ้โหกระเทเกิน โอ้โห คือเราต้องขึ้นหลังไปฟันหลังมันสินะซูมขนาดนี้ โอ้โห พี่ก็ใหญ่เกิน โอ เค
Look at this asshole prancing around.
ดูตูดมึงกันสิ
Think I'm turning back now? Fat chance.
โอเค โอ้ยอ้าวเอาหลังลงมาอีกอะ
Gotta hammer that soft spot up there. That side.
เฮ้ย มันเอาลงละ โอเค เฮ้ยโอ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 ้ย โอเค โอเค
Where do you think you're going?
โอ้ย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  โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยืนบนนี้ได้ด้วยเหรอ อ้าวงี้ก็สวัสดีครับ โอ้ยตก โอเค มา ต่อกันใหม่ มันโอเคเราต้องลงแล้ว โอเค ไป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 โอเค ตกเลยอุ้ยเอาไหม โอเค ไปโหน โอเคต้องลง โอ้ยเอ้ยอีกแล้ว ลงก่อน ไปขึ้นไปใหม่ ขอชาร์จก่อนชาร์จกระสุน ไป โอ้ย ทำไมมันล้มอ่ะ โอ้ยทำไมล้มอ่ะ อ๋อจบแล้วอ่ะ อ๋อตัดไปที่วีตอนที่เราตอน นั้น
What are you doing down there?
ที่นายลงไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
You didn't think you did that all by yourself, did you?
คงไม่คิดว่าจะได้ ผลงานของเจ้าคนเดียวหรอกนะไอ้หนู
You know,
เฮ้ยพวก
I bet you taste like chicken.
พนันเลยว่าแกต้องรสชาติดีแน่ๆ
Oh, you ungrateful son.
โอ้ห้าวดีนะไอ้หนูนี่
I'll leave this beast to you.
เจ้ายักษ์นั่นฉันยกให้
I must press on.
พอดีฉันต้องไปแล้วอ่ะ ไปไหน ไปต่อไปไหนแล้ว
Well,
งั้น
guess it's just you and me, cockroach.
เหลือแค่แกกับฉันแล้วไอ้แมลงสาบ มันแมลงสาบอะไรใหญ่ขนาดนี้มันดูยังไงก็เป็นแมงมุม เออโคตรจะง่าย วู้ เรียบร้อย โอ้
This thing's a root too.
ไอ้ นี่ก็ลากสินะ
What's going on?
เกิดอะไรกันแน่เนี่ย เหนื่อย คนเล่นก็เหนื่อย
Yo,
โย่
ladies away.
เลดี้ฟื้นแล้วนะ
Got any questions for her?
จะถามอะไรเธอหรือเปล่ารีบหน่อยก็ดี
Better make it fast.
All right.
นะ โอเค โอเค
Hey, wait, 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 wait.
เฮ้ยเดี๋ยว
We could use that. Pick it up.
ไอ้นั่นใช้ได้ เก็บมาให้หน่อยสิ
Not that one. The other one.
ไม่ใช่ไอ้นั่นอีกอันนึง
This one?
เออ นั่น แหละถัดไปอีก
Next to it.
Come on, Nico, this one?
เออ เอาจริงดินิโค ไอ้นี่เนี่ยนะ
Sure.
แม่นแล้ว <laughs> เออ <laughs> โอเคครับสำหรับ part นี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสั้นหน่อยผมจำได้ว่าไอ้ chapter เนี้ยมันสั้นนะครับผมโอเคงั้นเจอกัน part หน้านะครับผมสำหรับ part นี้ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายเย้เจอกันในการที่ part ที่8นะครับผม เย้